เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีร่มรื่นท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับหลังนี้พื้นที่กว้างขวางเลย แล้วอยู่ในแหล่งความเจริญอยู่ชานเมืองครับไม่แออัดไม่วุ่นวายแต่ก็ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญไกลแหล่งอำนวยความสะดวก ตัวบ้านหลังใหญ่ครับมี4ห้องนอน4ห้องน้ำ บนพื้นที่200ตารางวาครับ ทำเลทองอยู่ในเขตอำเภอหนองเสือเดินทางออกไปปากซอยแค่200เมตรเท่านั้นเอง ถนนดีเดินทางสะดวกตัวบ้านสะอาดและสามารถปัดกวาดแล้วเข้าอยู่ได้เลย ราคานี้ทำเลนี้ครับคุ้มค่าแน่นอนเปิดมาเพียง 2,500,000 บาทเท่านั้นเองบ้านพร้อมที่ดิน200ตารางวานะครับอยู่คลอง10หนองเสือจังหวัดปทุม ด้านหน้ากว้าง36เมตรลึก22เมตร ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ